ฮัลโหลสวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ อีฟอินนอร์เวย์ ค่ะ จากคลิปที่ผ่านมานะคะ ที่อีฟเข้าป่าไปหาเห็ดนะคะ ได้เห็ดดำมาวันนี้อีฟจะเอามาทำอาหารเมนูที่อีฟจะทำวันนี้ก็คือ
และเมนู
หมกหม้อเห็ดรวมใส่หมูสามชั้นจ้าป้าไปทำกันเลยดีกว่า อีฟก็จะเดินไปเก็บผักแมงลักนะคะ หรือว่าผักอีตู่บ้านเรานั่นเองเป็นผักที่อีฟปลูกเองนะคะ
อันนี้
อากาศที่นี่เปลี่ยนแปลงบ่อยมาก ทั้งฝน ทั้งร้อน ทั้งเย็นเนาะ ผักก็เลยจะขึ้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังมีให้เราได้เก็บได้กินนะ เก็บแค่นี้พอจ้า ไปต่อ แล้วก็ไปเก็บต้นหอมจ้า ซึ่งมีอยู่น้อยนิดมากๆเลยทุกคน น่าสงสารเนาะ แต่เดี๋ยวอีฟว่าจะปลูกเพิ่มอยู่นะคะ แค่นี้ก็พอละ หมกหม้อเห็ดรวมวันนี้นะคะ ก็จะมีเห็ดดำ เห็ดผึ้งหวาน แล้วก็เห็ดปวกฝรั่งนะคะ วัตถุดิบก็ประมาณนี้ค่ะ อันดับแรกอีฟก็จะมาตำพริกกระชายกระเทียมตะไคร้นะคะ จริงๆต้องมีหอมแดงด้วยนะ แต่พอดีที่บ้านอีฟไม่มีนะคะ ก็เลยไม่ใส่ ตำทุกอย่างให้ละเอียดเลยจ้า ต่อไปอีฟจะมาตำข้าวเบือจ้า ข้าวเบือก็คือเราเอาข้าวเหนียวนะคะ ไปแช่ในน้ำให้นิ่ม แล้วก็เอามาตำให้ละเอียด เอาไปใส่ในหมก จะทำให้หมกของเราเหนียวเข้มข้นจ้า วิธีล้างเห็ดของอีฟนะคะ อีฟก็จะเอาเห็ดไปล้างน้ำหนึ่งรอบ แล้วก็จะเอามาต้มในน้ำเดือดนะคะ ประมาณสิบนาที วิธีนี้ช่วยให้เราล้างเห็ดได้สะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างพวกเศษดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะหลุดออกไปตามน้ำร้อนของเราเลย พอต้มเสร็จแล้วนะคะ อีฟก็จะมาล้างน้ำเย็นนะคะ ประมาณ สองสาม รอบ เพื่อให้สะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วค่อยจะเอาไปทำอาหารนะ เห็ดที่เราล้างเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ไป ไปเริ่มทำกันเลยเนาะ ใส่เครื่องแกงที่เราตำไว้ผัดกับหมูให้หอมเลยจ้า ตามด้วยเห็ดรวมของเราเลย ตามด้วยเกลือนิดนึงจ้ะ ผงปรุงรสนิดหน่อย และที่ขาดไม่ได้น้ำปลาร้าจ้า ใส่นิดเดียวพอนะคะ เพราะว่ากลิ่นแรงมาก เกรงใจคนข้างบ้าน ตามด้วยข้าวเบือของเรา สังเกตไหมคะทุกคน หมูของอีฟมันจะออกสีชมพูนะ ไม่ใช่หมูไม่สุกนะคะ แต่ว่าไม่รู้ทำไมอ่ะ หมูที่นี่เวลามันสุกแล้วมันจะเป็นสีชมพูอะค่ะ แต่ถ้าน้ำแห้งก็ใส่น้ำล้างครกลงไปนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ผักจากสวนของเราลงไปเลย ปิดฝาแล้วก็ใช้ไฟกลางนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวมันไหม้นะ ทุกคนจะบอกว่าพอเปิดฝาออกมาแล้วกลิ่นหอมมากๆ ได้เวลาตักเสิร์ฟกันละจ้า ไปไปกินข้าวกันทุกคน วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ชมคลิปของอีฟนะคะ ถ้าชอบคลิปของอีฟก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพจของอีฟก็จะชื่อว่า Eve in Norway ค่ะ